สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องและหลายๆท่านเลยที่ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โหแฟนมีตที่มาเก๊าเนอะ นึกว่าคงจะแบบเออเพราะว่าเพิ่งแสดงไปที่ฮ่องกงกับไทย ปรากฏว่ามาเก๊าก็คลึกครื้นไปอีกแบบนะ ไม่ drop เลยนะคะ คู่น้องหลิงน้องออมนี่ เสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดังมากนะ เรียกได้ว่าโอ้โหมีหลากหลายเรื่องราวเลยคือ ว่าไงคนจีนเขาปลื้มปิ่มอ่ะเขาไปดูตั้งแต่มาฉายถึงเบื้องหลังการเตรียมงานเตรียม backdrop อะไรใช่ป่ะก่อนวันงานจนกระทั่งวันงานเขาก็ยังมีเบื้องหลังเอามาให้ดูอีกเขาแล้วเขาก็ไปดูในในงาน fan meet อีกข้างในในงานอีกแล้วแบบมุมกล้องเขาดีเลยนะ แสดงว่าเขาซื้อตั๋วที่แพงที่สุดเลยอ่ะเห็นเขาถ่ายอะไรออกมาแบบชัด ชัดมากคือเหมือนแบบเออเขาเตรียมตัวมาดีมากอ่ะใช่ไหมคราวนี้เขาบอกเขาโพสต์จนแบบว่าเมื่อวานวันงานนะคะเขาโพสต์จะบอกว่าเฮ้ยเขาทำลงในแพลตฟอร์มโซเชียลจีนห้ามเขาบอกว่ามันถึงเอ่อจำกัดแล้วอะถึง limit ที่เขาจะโพสต์ได้ในวันเดียวแล้วว่าคือเขาโพสต์ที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 รัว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 เข้ามาเลยอะเขาบอกแสดงว่าใน mem เขายังมีอีกเยอะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เขาจะโพสต์อะไรต่อนะคะ เนี่ยเอก็เลยเอามารวบรวมให้ แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นี่จดหมายน้อยนะ คืออะไรจดหมายน้อย มันคงจะมีส่วนหนึ่งอะที่เอาไปคล้ายๆเป็น memo อะไปแปะไว้ให้ข้อความส่งข้อความถึงน้องหลิงน้องออม นี่แล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้ค่ะ เป็นภาษาจีนอย่างนี้ ก็ไม่รู้ของเจ้าของเองเปล่านะ เจ้าของโพสต์นี้หรือว่าเขาไปถ่ายของคนอื่นมา นะ ก็เขียนเกี่ยวกับว่าเป็นภาษาจีนเลยค่ะ มันเป็นภาษาเขียนนะ บางตัวเอก็เขาหวัดมากเลยบางตัวก็เบลอร์ ประมาณว่าให้รีบซื้อบ้าน ราคาที่ดินในในเมืองจีนนะ ประมาณสองแสนหยวนขึ้นนะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าไปในตัวเมือง ตรงเนี้ยมันหวัดมากเลยอ่ะ มันจะยิ่งแพงก็คือเขาบอกว่าให้รีบไปเปิดทีทีของจีน โตอินของจีนนะคะ จะได้รีบซื้อบ้านได้เร็วๆนะ จุดประสงค์ก็คือตอนแรกอ่ะ เนื้อความตอนแรกเขาบอกราคาที่ดินประมาณสองแสนหยวนขึ้นนะคะ เริ่มต้นที่สองแสนหยวน เอว่าไม่น่าใช่นะ สองแสนหยวนมันเพิ่งล้านสอง คิดคร่าวๆคูณคูณหกด้วยซ้ำ มันสองแสนหยวนคูณหกมันเพิ่งหนึ่งล้านสองแสนบาทอะไม่ใช่หรอกหนึ่งล้านสองแสนบาทมันไม่แพงหรอกใช่ไหมเมืองไทยหนึ่งล้านสองแสนบาทยังไม่ใช่ไม่ใช่ที่แบบดีๆอ่ะเออจนกระทั่งคนที่ในในคอมเมนต์เขาก็มาคอมเมนต์เขาบอก คนที่เขียนเนี่ยมันรู้เรื่องเศรษฐกิจดีหรือว่าฉันอ่านแล้วไม่เข้าใจวะ ฉันหรือว่าใครใครเข้าใจข้อความ memo นี้ช่วยมาอธิบายฉันหน่อย เขาก็คงคิดเหมือนเอว่าแบบเหมือนจะแนะนำให้พี่หลิงอ่ะซื้อบ้านที่ดินที่ประเทศจีน แล้วก็พูดทำนองว่ามันแพงมากราคาเริ่มต้นที่ สองแสนหยวนหรือหนึ่งล้านสองแสนบาทมันมันถูกไปอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ นะเขาก็เลยงงๆกัน นะเขาบอกหรือว่าฉันเข้าใจอะไรผิดมาอธิบายหน่อยอันนี้เป็นคอมเมนต์ คราวนี้คนที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงเนื้อความใน memo แค่เห็นไปในทางเดียวกันว่าให้น้องหลิงน้องออมรีบเปิด โตอินก็คือ ที ที ของ เวอร์ชันจีนเขานะคะจะได้รีบมีเงินไปซื้อบ้านตามความฝัน แต่อันนี้เขาเขียนถึงน้องหลิงหลิงโดยเฉพาะน้องหลิงหลิงเพราะว่าน้องหลิงหลิงเขาอยากได้บ้านมากเพราะว่าที่ในกรุงเทพน้องยังไม่มีความหมายของน้องเอก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วน้องหลิง อยากจะซื้อบ้านทั้งที่ไทยที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ที่ฮ่องกงด้วยหรือเปล่าเพราะฮ่องกงที่แพงหรือว่าเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะว่าน้องอยากจะซื้อทั้งสองบ้านเผื่อว่าให้คุณพ่อคุณแม่บินไปบินมาใช่ไหมกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ตั้งรกรากอยู่ที่ต่างประเทศก็นานกว่าจะกลับมาที่ไทยใช่ไหม ที่ไทยน้องก็มีที่อยู่กาฬสินธุ์แล้วใช่ไหมของคุณแม่แต่ว่าที่กรุงเทพน้องยังไม่มีไงครอบครัวแต่น้องออมอ่ะ พื้นฐานเขามีบ้าน ที่ดินอะไรอยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะคนจีนแฟนๆชาวจีนก็เลยจะมุ่งเน้นไปที่หลิงหลิงซะมากกว่า นะเออเนี่ยแหละ จุดหมายน้อยที่แฟนๆชาวจีนบอกไม่เปิดไม่ได้นะมันจะทำให้เธอก้าวหน้าขึ้นมากๆฐานแฟนคลับเธอจะยิ่งเยอะถ้าเธอเปิดแล้วมันจะทำให้เธออะยิ่งก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าแล้วก็ เหมือนกับว่ายิ่งดังอะเปิดขยายฐานลูกค้ามากๆเลย หลายคนบอกว่าหลิงหลิงอ่ะเขาไม่รู้จัก ที ที นะคะ ก็คือไม่รู้จักเวอร์ชันจีน ที ที เวอร์ชันจีนเออนะเขาบอกจริงๆอ่ะ เปิด ที ที เวอร์ชันจีนอ่ะโตอินอ่ะ ยังดีสักกว่าไปเปิด Account เว่ยปัวอีก โอ้เขาพูดอย่างนี้นะ ก็ เออใครมีความรู้บ้างอะว่าแบบว่า ฐานแฟนคลับ ระหว่าง ที ที กับเว่ยปัวคือเวลาดาราศิลปินคนหนึ่งโพสต์อะไรไปในสองแพลตฟอร์มเนี้ยอันไหนมัน Impact มากกว่ากันอะใครรู้บ้างแต่ ที ที มาใหม่กว่าเว่ยปัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเอาจริงๆนะถ้าให้เอมองเหรอเว่ยปัวมันมัน ก็ควรจะมีทั้งสองอย่างอะอืมแต่ถ้าจะหาเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยหารายได้อะไรด้วยทีทีมันหาได้ง่ายกว่าปะ ใช่ไหมก็อย่างที่เอก็เคยบอกแล้วว่าว่าน้องต้องเปิดอ่ะ ทั้งของไทยแล้วก็ของที่เมืองจีนนะ น้องต้องเล่นอ่ะ อืม จะมาแบบนานๆทีเข้าใจว่าน้องเหนื่อยแต่จะแบบนานๆมาโซเชียลทีไม่ได้ ถ้าหลังเนี่ย ตอนนี้ก็กรี๊ดกราดกันอีกแล้วใช่ไหมในหมู่แฟนคลับน้องหลิงน้องออม เดี๋ยวหลังจากงานแฟนคลับอ่ะกว่าจะไปรอไปฟิลิปปินส์เอาเดี๋ยวเงียบอีกแล้ว มันจะแบบก็เข้าใจนะว่าน้องก็จะมีงานถ่ายแบบถ่ายนิตยสารออกมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันช้าไปมันไม่ทันกับความความต้องการของเหล่า เอฟ ซี เออพูดอย่างนี้ดีกว่าเหล่า เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวนี้เขาต้องการอะไรที่แบบทุกวันต้องมีอัปเดต อัพ ไอ จี เนี่ยเขาก็โอเคนะอย่างน้อย แต่จริงๆอ่ะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเหล่า เอฟ ซี ทุกวันเป็นประจำอย่าขาดถึงน้องจะเบื่อแต่มันคือหน้าที่ของศิลปินอย่างหนึ่งตอนนี้ที่จะต้อง keep close ให้ความสำคัญกับเหล่า เอฟ ซี ต้องปฏิสัมพันธ์อ่ะไม่งั้นกระแสคุณจะ drop แล้วใช่ไหมอันเนี้ยด้วยความรักและหวังดี เวลาน้องหลิงน้องออมไปออกแฟนมีตทีมันก็เลยกระพือขึ้นมาอีกใช่ไหมแต่เมื่อไหร่อ่ะที่เข้าใจป้ามันเหมือนกราฟอ่ะตอนนี้น้องกำลังเป็นขาขึ้น แต่มันไม่มีกราฟที่มันจะขาขึ้นตลอดไปหรอก อย่างมากมันก็ทรงทรงคงตัว แต่น้องอ่ะยังได้อีกหลายปีแหละ แต่ถ้ายังไงน้องก็ต้องนะ ถ้างานหายยุ่งแล้วหรือว่าน้องพอมีเวลาตอนเนี้ยน้องต้องเล่นโซเชียลอ่ะ อย่างน้องออมตอนนั้นว่างหน่อยใช่ไหมก็ยังมาไลฟ์ทีทีเรื่อยใช่ไหมแต่ตอนนี้น้องออมก็ยุ่งเหมือนกัน งานเยอะก็เข้าใจอะแต่ว่าจริงๆมันเป็นหน้าที่เลยอะช่องต้องแบ่งเวลาให้น้องนิดนึงอะให้น้องมีเวลา อันนี้เป็น the must เลยอะเนี่ยเอยังไม่ได้พูดอะไรเลยแฟนจริงก็เห็นเหมือนกัน รีบนะ รีบเลย เนี่ยแนะนำน้องหลิง อยากจะ go inter ให้มันดังมากมายไปกว่านี้ต้องเนี่ยแหละ เข้าทีทีเวอร์ชันจีนอ่ะไม่พูดมากทำเพลงแล้ว ก็วันนี้นะมาดูเบื้องหลังของแฟนจีนที่เขาเอามาให้ดูเพิ่มเติม มีเอเห็นมันก็มีหลากหลายเบื้องหลังเลยนะ ที่เราเอยังไม่เคยเห็นที่ไหนอะนะ ก็หวังว่าทุกคนก็มารับชมกันละกัน บางคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วบ้างอะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับชมก็มาชมพร้อมกันเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ
大家好，耶！
哇，講得好好啊！廣東話講得好好啊，係咪啊？俾啲掌聲佢哋好唔好啊？俾啲掌聲佢哋，very good。
澳門，澳門。เขาบอกให้ kiss ความหลิงหลิงอ่ะ ไม่จุ๊บหรอก No วันนี้เขาเล่นตัว It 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 has to be like I love you Ling Ling.
你哋太貪心啦。
鼓勵給林歐，來掌聲。
ภาษากวาง
個個個
อ่ะเดี๋ยวสอนสอนออมนิดนึงออมภาษากวางตุ้งนะครับ我愛你ก็คืองอออยหลี
我愛你。
睇睇住佢講，我睇住佢講，唔好意思。
玲玲，我愛你。
係啊，very good。
我都愛你。愛你。
哦，OK，多謝兩位充滿的愛，充滿的愛啊！那我們現在的消息已經到一段落了，謝謝你們。那待會呢，啊，我們會來就是跟他們一起來玩這個 fan meeting，那希望大家可以送出你們最熱烈的掌聲和尖叫聲給他們，好不好？先讓他們去休息一下，來個拍攝ก่อนนะครับผม
多謝大家。好，等陣見，拜拜。
等陣見，Thank you，bye。
拜拜。See you really soon.
我现在应该喊个澳门比较吸引他，喊林老师吸引不了他。
澳門
嘅朋友，
嘅朋友，
大家好。
大家好。
嗯，
澳門大朋友，大家好。
朋友，
朋友，大家好。
哇，講得好。
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
It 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 has to be like I love you, Ling Ling. It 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 has to be like I love you, Ling Ling.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't.
Ready นะคะ
ว้าว
Ready นะคะ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. I don't think so. No, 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 no.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way.
哇哦，呢，他平时是不吃蛋挞的，他平时都不吃，但这一次他不能不吃了。
坏宝宝，不出来很坏了，
坏，
坏宝宝。
坏宝宝啊！这个是菠萝包，菠萝的酥糖包。是的，他在叫你，他在叫你。
ว่า ไม่อยู่ ว่ายังไง
อ๋อฉันไม่ได้เรียกเธอ
เอาเอาเมื่อกี้เมื่อกี้เอาเอาเรียกว่าเป่าเปาอะไรเป่าว่าเหมือนเหมือนที่รักอะไรอย่างเงี้ย
เปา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 
เออ
ปั่นปั่นปั่น
คนละเสียงคนละเสียง
ครับ
อันนี้คือเปา
เปา
ใช่
เปาเปา
ใช่เปาเปา他是宝宝，这个是包，对对对对，
เปาเปา
没错，
对对对对对。
说的。导演们可以看得到，不可以，继续。OK。
อ่าและนี่ละค่ะ โอ้เก็บตกความมันนะ เดี๋ยวรอดูนะว่าวันนี้ แฟนๆชาวจีนเขาจะมาโพสต์อะไรเพิ่มเติม เหตุเพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างต้น เขาโพสต์รัวๆจนวันนี้มันเกิน limit ที่เขาจะโพสต์ได้แล้วอะเออเอก็เพิ่งดูนะมี limit ด้วยว่ะ แต่เขาโพสต์รัวจริง คงแบบเดี๋ยวเครื่องมันรวนอะเออเขาก็เลยเนี่ยระบบเขาเลยกั้นไว้ก่อนพอแล้ว อันนี้ถึง limit ของเธอที่จะโพสต์ได้ในวันนี้แล้ว เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรเด็ดๆเพิ่มเข้ามาอีก ขอบพระคุณที่มารับชมนะคะ ก็ร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างค่ะ สวัสดีค่ะ